หนึ่งวันกับแลบเคมี ที่ห้อง สามสี่หก ไปดูกันเลย การทดลองปฏิกิริยาระหว่างกรดคาร์บอกซิลิกและแอลกอฮอล์งั้นเราไปเตรียมอุปกรณ์กันเลย จากนั้นเราจะเตรียมกรดเบนโซอิก ศูนย์จุดห้า กรัมลงในหลอดทดลอง จากนั้นเรามาเตรียมเอทานอล สอง มิลลิลิตรในกระบอกตวง ต่อมานะคะเราจะนำเอทานอลที่ตวงมาใส่ในหลอดทดลองที่มีกรดเบนโซอิกอยู่ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะใช้แท่งแก้วคนสารคนสารในหลอดทดลองจนไม่มีตะกอนสีขาวค่ะ เมื่อเราได้สารละลายที่ไม่มีสีต่อไปเราจะไปเติมกรดซัลฟิวริกที่มีความเข้มข้น สิบแปด โมลต่อลิตรจำนวน สาม หยด จากนั้นเรานำสำลีมาอุดหลอดทดลองและเขย่าหลอดทดลองเป็นระยะ เพื่อให้สารละลายนั้นผสมกัน จากนั้นเราใช้แท่งแก้วแตะสารผสมนำขึ้นมาดมและบันทึกผลการทดลองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนำสำลีอุดหลอดทดลองและใช้ที่หนีบหลอดทดลองหนีบหลอดทดลอง และแช่ในบีกเกอร์ที่มีน้ำหนึ่งส่วนสามของบีกเกอร์ที่มีอุณหภูมิ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ องศาเซลเซียส และเขย่าเป็นระยะ เพื่อให้สารละลายละลายเข้ากันดี ขั้นตอนสุดท้ายเรานำสำลีออกและใช้แท่งแก้วคนสารแตะที่สารละลายของเรา นำขึ้นมาดมและบันทึกผลการทดลองค่ะ